เอาละสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาสอนวิธีเข้าหน้าอีเวนต์กิจกรรมของเจ้า Persia Tomcat ของ War Thunder นะครับที่เป็นอีเวนต์ที่มาอยู่ในขณะนี้นะครับ วิธีเข้ามีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกครับ ตรงนี้เลยครับที่มันโผล่มา มันก็จะขึ้นมาเห็นแล้วครับว่าเราจะต้องทำกิจกรรมยังไงนะครับ เพื่อเก็บเหรียญอย่างที่ผมเห็นนะครับ นี่คือ complete แล้วนี่คืออย่างที่2นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรามาที่โปรไฟล์นะครับ มาที่ achievement นะครับ แล้วก็มันจะมีชื่อกิจกรรมเขียนว่า Persia Tomcat นะครับ คลิกไปเลยครับ มันก็จะโผล่มาหน้าเดียวกันเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าเราจะต้องเก็บตัวของ stage mission นะครับ เพื่อจะได้ของรางวัลอะไรบ้าง อย่างเช่น stage แรกนะครับ ก็จะได้กล่องสุ่มมานะครับ stage ที่2สติกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไล่เช็คได้นะครับ แม้กระทั่ง score battle ของเรานะครับ ที่ทำการปั่นตัวของ stage mission นะครับ เราก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เสริมหน่อยหนึ่งครับ เราสามารถให้มันมาขึ้นอยู่หน้าเมนูแบบนี้ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อความสะดวก โดยการไปที่เหมือนเดิมครับ achievement นะครับ แล้วก็ Persia Tomcat ครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับคำว่าให้เป็น to favorite นะครับ แค่นี้มันก็จะขึ้นมาหน้านี้แบบนี้ได้แล้วครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ